เครื่องเติมอากาศรุ่นใหม่รุ่น fa800PFC2W ค่ะ
ออกแบบมาก็คือว่าจะใช้สำหรับติดตั้งด้านนอกอาคารได้นะครับ ก็คือทนฝนทนแดดติดตั้งได้เลยนะครับ โดยที่volume อากาศของเดิมเนี่ยเราก็จะมีไซส์ที่ขนาดประมาณ 800เนี่ย800 ลูกบาศก์เมตรอย่างนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ไว้ติดตั้งข้างนอกอาคารครับ แล้วก็เรื่องสีเรื่องวัสดุอะไรก็คือสามารถทนได้อยู่ตั้งข้างนอกหมดเลย ถ้าเกิดบ้านเติมทั้งหลัง หรือเป็นห้องโถงใหญ่ๆห้องออฟฟิศห้องประชุมใหญ่ๆครับ volume ของตัวปริมาตรพื้นที่ค่อนข้างเยอะครับ ก็ใช้เป็นรุ่นนี้ได้
โรงพยาบาลได้ไหมคะ บ้านได้ไหม
เป็นบ้านได้ออฟฟิศได้นะครับ หรือว่าจะเป็นห้องทานอาหารได้ครับที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากออฟฟิศขนาดกลางๆนี่ก็ใช้ได้ โรงเรียนได้ใช้ได้เหมือนกันครับหรือจะเป็นอีกอันหนึงก็เป็นคาเฟ่คาเฟ่ใช้ได้ อันนี้สามารถเปลี่ยนไส้กรองเองได้เลยนะครับ ก็อันเนี้ยจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ เพราะจุดที่เราเปิดเนี่ยมีแค่ 4 ตัว แล้วก็เรื่องของไส้กรองก็เหมือนเดิมเลยครับก็จะมีทั้งตัวที่เป็น pre-filter นะครับเนี่ยตัวนี้ที่กรอง PM 2.5 นะครับ แล้วก็มีกรองคาร์บอน ก็คือตัวเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพของ material เราก็ยังเป็นเหมือนเดิม
มันเปิดง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราหมุนมันจะมีตัวน็อตอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหมุนเข้าหมุนออกแค่นี้ง่ายมากๆ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองได้ ตัวไส้กรองก็เนี่ยค่ะ ขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักไม่ได้มาก เรามี IoT ตัวใหม่ล่าสุดมาแถมให้ไปด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถ ติดตั้งแล้วเนี่ย แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน สามารถสั่งงานได้ผ่านแอปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเปิดปิดดูค่าฝุ่น PM 30 นาทีเรากำลังจะกลับบ้าน เราก็สามารถเปิดแอป เปิดเครื่องรอไว้ก่อนได้ เข้าบ้านมาก็จะได้อากาศที่มันแบบ สดชื่น ถ้าใครสนใจโมเดลใหม่รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยค่ะ มีทีมงานติดตั้ง มีทีม engineer ที่มีความรู้คุณภาพเยอะแยะมากมาย พร้อมให้คำปรึกษาคำแนะนำค่ะ